อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ จะมาทำประตูครับ ประตูคอกหมูครับเนี่ยครับประตูอันนี้ได้พังไปเรียบร้อยแล้ว มันพังครับมันมันไม่ดีครับตะปูก็หลุดนะครับนี่ครับ นะครับแล้วก็แรงจูงใจที่จะทำประตูนี่ก็ตอนที่ผมเริ่มเลี้ยงหมูนะครับตอนที่ผมเริ่มเลี้ยงหมูเนี่ยผมก็ ทำคอกหมูเสร็จก็ ผมก็ได้ search ใน พี่ยูครับพี่ยู ว่าวิธีทำประตูคอกหมูทำยังไงครับวิธีทำประตูคอกหมู search ยังไงก็ search ไม่เจอครับนะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะทำคลิป ทำประตูคอกหมูเนี่ยครับเผื่อมีใคร สนใจ search มาดูวิธีการทำประตูคอกหมูนะครับ นะ เนี่ยทำแบบง่ายๆครับไม้ยูคาครับ ไม้ยูคาที่ปลูกไว้เองนะครับ อันนี้ ต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่ง ได้ได้โครงพอดีเลยครับเนี่ยต้นหนึ่งก็ยาวประมาณ ประมาณเส้นนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ย นี่ผมได้ตัด ตัดเป็นสี่ท่อนครับเป็น เป็นเสาฝั่งนี้หนึ่งแล้วก็ อันนี้หนึ่งเนี่ยครับดูประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปวัด วัดที่นี้ครับส่วนสูงความยาวครับ วัด อันนี้เป็นเผื่อไว้ เผื่อไว้เวลาเราเปิดนะครับเปิดหมุน หมุนตัวนี้ครับ ส่วนที่ บ้านพับไม่ใช้นะครับจะใช้แบบนี้แทนนะครับเนี่ยครับแบบนี้ เป็นล้อ ล้อมอเตอร์ไซค์ครับเป็นล้อเป็นยางรถยางนอกมอเตอร์ไซค์ครับเนี่ยตัดมาทำงี้ แล้วก็ทำประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็หมุนได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ <coughs> เนี่ยครับจะหมุน นี่ครับจะหมุนได้ เนี่ย หมุน มันไม่ฝืนครับหมุนเวลาหมุนจะไม่ฝืนครับนะครับ ก็ปิดได้ปกติ เปิด เปิดออกไป เปิดออกก็วิธีการของผมก็คือพอได้เสา เสาสองข้างมาแล้วใช่ไหมครับ เสานี้ แล้วก็เสาหลัก เสาหลักคือฝั่งที่หมุนนะครับฝั่งที่จะเป็น เป็นแบบสำหรับหมุนนะครับจะยาวกว่า ประมาณ ประมาณนี้ครับ ประมาณก็ประมาณเอาครับว่าความสูงของคอก เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็เผื่อมาแล้วก็ฝั่งนี้ก็ เสมอ ฝั่งนี้จะไม่ จะสั้นกว่าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะสั้นกว่าฝั่งนี้นะครับนี่ นะไปหมุนนะครับ เสร็จแล้ว แบบเดิมเนี่ย แบบเดิมผมจะตอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ จะตอก ตอกใส่นี้ตอก นี่ตอกนี้ ตอกนี้นะครับ นี่ตอกนี้แต่แบบใหม่ผมจะทำแบบนี้ครับ แบบใหม่เนี่ยครับผมจะใช้สิ่ว บากเป็นร่อง ร่องเพื่อให้มันแน่นกว่าเดิมครับ แล้วก็ใช้สว่าน ใช้สว่านเจาะ เจาะตรงนี้ เจาะแล้วค่อยตะปูตอกกันแตกครับ เพราะว่า มันเล็กครับตะปู บางทีมันกลัวมันแตกกันมันแตกครับใช้สว่านเจาะแล้วก็ตอกตะปูเข้าไป เสร็จแล้วพอตอก พอตอกให้มันได้โครงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอกได้โครงอย่างนี้แล้วจะใช้ ใช้ไม้เนี่ยครับ เป็นไม้ นี่ตอกลงไปอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูวิธี ทำอีกทีหนึ่งนะครับ จะใช้สว่านเจาะนะครับ เจาะตรงนี้ เจาะ เจาะเพื่อที่จะจะตอกตะปูครับเนี่ยนะเจาะ เจาะเนี่ย ตอกตะปูกันแตกครับไม่ได้ว่าอะไรกันแตก เพราะเราตอกลงไปตรงๆมันอาจจะแตกได้นะครับเนี่ย จะเจาะเลยนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ก็วัดก่อนครับวัด เวลาตอกมันจะได้ ตรงๆนะครับ นะครับอยู่กึ่งกลาง เจาะไปแล้ว แล้วก็ตอกนะครับ เจาะแค่กันแตกนะครับกัน กันไม้ไม้ยูคานี่แตก ตอกครับ ตอกแรงๆนะครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บ เนี่ย ตอกวิธีนี้ โอเคได้แล้วครับอันนี้ เจาะไปเลยครับ แล้วก็ตอก เจาะกันแตกครับเจาะ ใครจะไม่เจาะก็ได้เจาะ กันแตก ตี ยกตีแล้วครับ ได้แล้วครับ โครง เราจะตอบ ฝั่งละตัวก่อนนะครับตะปู เดี๋ยวพอ พอตีไม้นี่ไปค่อย ค่อยยึดอีกทีหนึ่งครับ ไม้มันเล็กต้องใช้ตะปูแบบ เล็กเดี๋ยวจะใช้ตะปูเล็กครับเป็น ปูสอง สองครึ่งครับ นี่ก็ได้โครงแล้วครับ นี้ต่อไปเราก็จะหาไม้ ไม้ประมาณนี้ ครับตอก ไม้อะไร ใส่ลงไปเลยครับผมมีไม้ผมก็ ใส่ลงไปเดี๋ยวจะไปวัดดูที่ตูก่อนนะครับ ว่ามันได้ไหม ไปตัดนะครับ อืม ได้แล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะตอกประตูตะปูไปเลยครับ แต่ผมจะเจาะนะครับเจาะ เจาะเพื่อกันแตกนะครับ ถ้าตอกใช้ไม้แข็งๆรองนะครับมัน ช่วยกัน ให้มันแตะตอกได้แน่นขึ้นนะครับ จะเจาะแต่ไอตัวนี้นะครับ ทะลุก็พับเลยครับ ทะลุพับ ตะปูสองครึ่งนะครับ ตะปูสองครึ่ง ทะลุก็พับ พอประมาณครับ แต่ว่าไม่ให้ ปากหมูเขาเข้ามาได้ครับ เข้าได้ ไม่ให้ปากเขาเข้าได้ สว่านก็เนี่ย อันนี้ไม่ใช่สว่านไฟฟ้านะครับนี่อยู่ทุ่งนาเป็นสว่านแบตเตอรี่ ผม ดี ไอ วาย ใส่ มันเสื่อมนะครับ เจาะกันแตกครับ เรียบร้อยครับ สวยงามครับ <laughs> งามประตูคอกหมู เดี๋ยวผมจะเสริมตรงกลางครับเสริมตรงกลาง ข้างๆเพื่อความ แข็งแรงครับ แข็งแรงครับเนี่ยลักษณะนี้นะครับ จะย้ำประตู ย้ำตะปู ตามจุดนี้นะครับ ปูเล็ก เรียบร้อยครับ แน่นอึก เรียบร้อยครับ เปิดปิดง่ายครับนี่ อยู่ในร่มครับ ไม่เป็นไรครับ ทนครับไอ้ไม้ยูคาเนี่ยถ้าอยู่ในร่มแต่ถ้าโดนน้ำไม่ได้ครับโดนน้ำไป เปิดปิดสบายแล้วครับทีนี้ แล้วก็ผูกเอาครับตรงนี้ผูก ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ เอาไปปรับใช้อะไรก็ได้นะครับไปปรับทำดีกว่าเดิมหรือว่าจะทำตามผมก็ได้นะครับขอบคุณมากครับ